สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง YouTube นะคะ ช่อง Ford Rose Car นะคะ มีสาระนะคะ โปรโมชั่นข่าวดีๆนะคะ ไม่พลาดการติดตามนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้รับข่าวสารการแจ้งเตือนนะคะ ก่อนคนอื่นเลยนะคะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ พามาชมรถตัวหล่อๆนะ ข้างหลังดิฉันนี้นะคะ มี 2 รุ่นนะ มีรุ่นตัว Wildtrak แล้วก็รุ่นตัวสปอร์ตนะคะ เริ่มจากเจ้าตัว Everest Wildtrak ได้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,937,000 บาทนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับพละกำลังนะคะ อยู่ที่ 210 แรงม้านะคะ เป็นเทอร์โบคู่นะคะ 500 แรงบิดนิวตันเมตรเลยนะคะ ตัวนี้ดิฉันบอกเลยว่าคือเร็วแรงนะคะ เป็นเกียร์ e shifter นะคะ 10 speed นะคะ ลูกค้าตัวนี้มีระบบช่วยถอยจอดให้ด้วยนะคะ กล้อง 360 องศานะคะ ระบบ Stop and Go นะคะ โหมดขับขี่ทั้งหมดนะคะ 6 โหมดนะคะ ไฟหน้าแบบอัจฉริยะ Matrix LED พร้อมระบบปรับมุมลำแสงไฟอัตโนมัติ และป้องกันไฟแยงตา และเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะคะ ระบบช่วยถอยจอดมีมาให้ diff lock ไฟฟ้าด้านหลัง ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์หน้า 6 เซ็นเซอร์หลัง 6 นะคะซันรูฟนะคะ เปิดได้ 2 ระดับนะคะ จะเปิดครึ่งนึงหรือเปิดเต็มนะคะ เปิดได้เลยนะคะ 2 ระดับเบาะคู่หน้านะคะ ปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางนะคะ ตัวนี้เบาะผู้โดยสารนะคะ ตอนสุดท้ายนะคะ สามารถพับแบบไฟฟ้าได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มชิ้นงานกันด้านหน้าได้เลยนะคะ ดิฉันจะพาชมก่อนนะคะว่ารถคันนี้ติดอุปกรณ์อะไรมั่ง ดิฉันขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะคะ ตัวรถเดิมๆของเขานะคะคันนี้ เป็นสีดำนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าเลือกออกมา wrap สติกเกอร์นะทั้งคันนะคะ ถ้าเพื่อนๆ FC นะคะ ลูกค้าที่ดูอยู่จะเห็นว่าสีจะออกเงาเงา black color blue ประมาณนี้นะ black color blue เขาประมาณนี้นะสีของเขานะ เหมือนกับติดเพชรทั้งคันนะคะ แต่ถ้าโดนแดดนี่ดิฉันบอกได้เลยว่าสวยมากๆสุดยอดเลยนะคะ สีนี้นะคะเป็นสี black color blue สำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจจะ wrap สติกเกอร์นะคะ เรามีทั้งแบบใส นะคะ และแบบสีนะคะ แบบเป็นฟิล์มก็มีให้นะคะ ตรงนี้ เรามีให้คุณลูกค้าเลือกหลากหลายนะคะ ที่ต้องโชว์รูม Ford เกษตรนวมินทร์เท่านั้น หรือช่อง YouTube Ford Rose Car นะคะ เราจะมาทำการรีวิว แล้วก็ บางทีก็จะทำคลิปนะคะลงที่ช่องนะคะคุณลูกค้ากดกระดิ่งนะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารการติดตามนะเริ่มจากด้านหน้านะคะตัวนี้เป็นงานชุดแต่งของวิกเตอร์นะคะวิกเตอร์ตัวนี้นะคะเป็นซีรีส์1นะซีรีส์1นะคะงานด้านหน้าเส้นๆของเขานะคะตัวกระจังด้านหน้านะคะจะเว้นระยะห่างนะคะจากกันมากนะคะมาพร้อมกับไฟ mini daylight 3สีชายสเกิร์ตด้านล่างนะคะคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่า จะให้เห็นฟอนต์ตัวหนังสือไหม จะให้เห็นฟอนต์ตัวหนังสือหรือเปล่านะคะที่มีคำว่าวิกเตอร์ด้านล่างถ้าไม่ให้เห็นค่ะสามารถแจ้งเซลล์ได้เลยนะคะเราจะจัดการนะคะพ่นสีหรือทำสีให้คุณลูกค้าทันทีนะคะและก็จะสังเกตได้ว่านะคะมาพร้อมกับที่ครอบไฟนะคะสีดำเข้ารูปพอดีสเกิร์ตของเรานะคะเว้นระยะห่างช่องเซ็นเซอร์ไว้ให้กับคุณลูกค้าหมดแล้วนะคะทั้ง6จุดนะคะและก็มาดูด้านข้างของเขานะคะไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะคะก็ตัวนี้ซีรีส์ยางนะคะอยู่ที่ 275/55 นะคะซีรีส์ยางเป็นขอบ RT เป็น RT นะหน้ายางจะใหญ่นะคะขอบ 20 แม็กนะคะเป็นของเวกงานก้าน Y เวกตัวนี้นะคะ Y Y Y ค่ะเพราะว่าก้านของเขาจะเล็กนิดนึงนะคะดิฉันจะชอบเรียกว่า Y Y Y นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะตัวนี้ซีรีส์ยางหน้ายางใหญ่ๆนะคะเหมาะสำหรับประเทศไทยนะและ เวลาที่รัศมีวงเลี้ยวนะคะคุณลูกค้าจะต้องเสียสละชายซุ้มนะคะซุ้มล้อนะคะเราจะต้องปาดออกนิดนึงนะเพื่อเวลารัศมีวงเลี้ยวนะคะจะได้ไม่มีเสียงขีดนะคะรบกวนนั่นแหละค่ะก็จะเป็นประมาณนี้แบบนี้แล้วเรามาดูด้านข้างกันนะคะด้านข้างตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกันรอยมือเปิดนะคะกันรอยมือเปิดตัวนี้คุณลูกค้าเลือกออกมาเป็นในส่วนของตัวสีดำนะคะ แล้วก็ครอบไฟท้ายของเขานะคะครอบไฟท้ายใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะสีดำนะคะแล้วก็ตัวคำว่าหนังสือนะคะเอเวอเรสต์นะคะแน่นอนนะคะเหยียบ เบรกตอนกลางคืนนะคะติดแน่นอนให้ลำแสงส่องสว่างเห็นเอเวอเรสต์แน่นอนนะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะชายสเกิร์ตของเขานะคะจะเป็นรุ่นนะคะของวิกเตอร์นะคะซีรีส์นี้เรียกว่าซีรีส์เวอร์1นะคะพี่ๆจ๋าและก็จะมีนะคะท่อคู่นะคะให้เราเชยชมหล่อมากๆเลยนะคะกิ๊บเก๋หล่อมากๆนะคะสำหรับนะคะลดราคานะคะประมาณคันราคาประมาณนี้นะและพวงมาลัยเนี่ยตัวนี้คือเบามากๆนะคะสายแม่บ้านนะรับลูกนะคะรับแฟนรับภรรยารับนะคะพวงมาลัยเบามากๆสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด6โหมดนะคะพวงมาลัยเบาสามารถใช้มือเดียวได้เลยนะคะ Push Adaptive Control นะคะถุงลมนิรภัยมีให้ทั้งหมด6จุดนะคะและดิฉันมาฝากนะคะโปรโมชั่นตัวนี้ไว้ด้วยนะโปรโมชั่นนะคะของเขาจริงๆนะตัวนี้นะดอกเบี้ยของเขานะจริงๆ4ปีอยู่ที่ 2.39 4 ปีอยู่ที่ 2.39 แต่ถ้าลูกค้าท่านไหน FC ท่านไหนนะคะ เห็นวิดีโอนะคะที่พี่รถเอาลงช่อง YouTube Ford Rose Car นะคะ ดาว 25% นะคะ ให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.99 4 ปี ดาว 25% ให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.99 4 ปีนะคะ พร้อมแถมเคลือบแก้วนะคะ ทั้งคัน 50 ไมครอนเลยนะคะ ให้เคลือบแก้วทั้งคันนะคะ ถ้าเห็นนะคะโปรโมชั่นไหนที่พี่รถลงไว้หรือไลฟ์สดหรือรีวิวนะคะ ให้ทักมาเลยและแจ้งบอกว่ามาจากช่อง YouTube Ford Rose Car นะคะ และสำหรับคันต่อไปนะคะไฮไลท์ของเรานะคะ ตัวนี้ซึ่งบอกได้เลยนะคะ เป็นรุ่นที่นะคะยอดฮิตขายดีมากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นนะคะ Everest ตัวนี้นะคะจะมี 2 รุ่นนะเอเวอเรสต์ที่ไม่บวกแพ็กเกจราคาตัวรถของเขาจะอยู่ที่ 1,522,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่บวกแพ็กเกจนะคะ เสริมระบบความปลอดภัยเข้ามาแล้วนะคะ ราคาตัวรถจะอยู่ที่นะคะ 1,580,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับระบบนะคะกล้อง 360 องศา ระบบ Stop and Go นะคะ ก็คือเป็นระบบที่ ควบคุมความเร็วนะคะ แบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติ และระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถของเรานะคะ มาพร้อมกับประตูไฟท้าย hands-free นะคะ เปิดปิดแบบอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์หน้า 4 เซ็นเซอร์หลัง 4 นะคะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ ช่องเสียบ USB นะ มีมาให้ทั้งหมดนะคะ 4 จุดนะคะ คุณลูกค้า และกล้อง 360 องศา ซึ่งนั่นหมายความว่ามองเห็นรอบคันแบบ Bird Eye View เลยนะคะ อยากเห็นจุดไหนแบบไหนซูมดูไปเลยนะคะ พี่ๆจ๋า มาเลยจ้า มาเริ่มกันจากตัวนี้นะคะ เริ่มจากชิ้นงานด้านหน้ากันเลยนะคะ ชิ้นงานตัวนี้นะคะ เป็นชิ้นงานในส่วนของเจ้ากระจังหน้าเรียกซีรีส์นี้ว่า Random ค่ะ ซีรีส์นี้นะ Random มาพร้อมกับไฟ mini daylight นะคะ ทั้งหมดนะคะ 3 จุดนะคะ เป็นคุณลูกค้าเลือกเป็นในส่วนของสีเหลืองนะคะ และชายสเกิร์ตด้านล่างนะคะ เป็นในส่วนของชิ้นงานวิกเตอร์นั่นเองนะคะ ตัวนี้ จริงๆแล้วรถคันนี้นะคะ เป็นสี ขาวนะคะ แต่ลูกค้าเลือก wrap สติกเกอร์ทั้งคันด้วยนะคะ เป็นในส่วนของสีเทาแรมโบนะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะเรียกว่าเป็นสีเทาแรมโบนะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะเรียกว่าเทาซาตินเทานมนะคะ ดิฉันขออนุญาตเรียกว่าเป็นเทาแรมโบแล้วกันนะคะ วันนี้คุณลูกค้าเลือกออกมาเป็นในส่วนของสีเทาแรมโบนะคะ และตัดเฉดสีนะเทาดำนะคะ คุณลูกค้าจะเห็นได้ว่าครอบไฟด้านหน้านะคะ ก็เป็นสีดำชายสเกิร์ตด้านล่างนะคะ ก็เป็นสีดำและยังเว้นห่างนะคะ ดิฉันขออนุญาตชี้นะ นี่ค่ะ เว้นเนี่ยเห็นไหมสามารถเลือกได้ control ได้นะว่าจะเอาแบบไหนยังไงนะคะ เห็นไหม กิ๊บเก๋เลย และนะคะกระโปรงฝาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เลือกออกมาเป็นสีดำนะ เห็นไหมกิ๊บเก๋ดูหล่อดูเท่มากๆเลยแล้วก็ซีรีส์ยางนะคะอยู่ที่275/5 ขอบ 20 แต่รุ่นนี้เป็นของหน้ายาง AT นะคะ AT กับ RT หน้ายางจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ RT จะใหญ่กว่า AT จะใหญ่จะเล็กลงมากว่ากันนิดนึงนะคะนิดนึงแค่นั้นเองนะคะและงานตัวนี้นะคะงานล้อแม็กนะคะจะเป็นในส่วนของงานเวกนะคะการ Y ซีรีส์ Y ตัวนี้จะใหญ่กว่า การของเมื่อกี้ YY นะคะซีรีส์ Y นี้ดิฉันจะเรียกว่างานก้านใหญ่กว่านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกันรอยมือเปิดด้านข้างนะคะกันรอยมือเปิดด้านข้างคุณลูกค้าก็เลือกออกมาเป็นในส่วนของสีดำนะคะเพราะรถคันนี้คุณลูกค้าเลือกออกมาในโทนสีเทาแรมโบนะคะตัดดำ ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะคะยังไม่หมดนะคะไฟท้ายตัวนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นในส่วนของไฟท้ายรุ่นคาเยนนั่นเองนะคะตัวนี้ลำแสงส่องสว่างนะคะภาษาอังกฤษตัวหนังสือเอเวอเรสต์นะคะส่องสว่างวิ่งได้ด้วยนะคะและก็ดิฉันจะไฮไลท์ให้เห็นเลยว่าไฟท้ายของคุณลูกค้านะคะเป็นในส่วนของติดฟิล์มเพิ่มนะคะสีชานะคะจะสังเกตได้ว่าเอ๊ะทำไมไฟท้ายของคุณลูกค้ามันออกดำๆอย่างนั้นคะพี่รถไม่ใช่นะคะคุณลูกค้าเลือกเป็นในส่วนของติดฟิล์มเป็นสีชานะคะถ้าในกรณีที่ติดออกไปแล้วลูกค้าไม่พอใจไม่ชอบแกะทิ้งค่ะ แกะทิ้งได้เลยนะคะดิฉันแถมให้นะคะไฟหน้าฝรั่งนะคะติดนะคะติดฟิล์มเนี่ยดิฉันแถมให้ค่ะและก็มาพร้อมกับชายสเกิร์ตด้านล่างนะคะเป็นในส่วนของชิ้นงานตัววิกเตอร์นะคะวิกเตอร์ตัวนี้ก็เป็นรุ่นเวอร์1เหมือนกันกับเจ้าตัว Everest Wildtrak เมื่อกี้นะคะแต่กระจังหน้านะกระจังหน้าเราสามารถเลือกได้จะเอาเวอร์1เวอร์2จะเอาของ Raptor นะคะและก็งานตัวสเกิร์ตเนี่ยค่ะมีให้เลือกตั้งแต่ของ Victor นะคะ AKC แล้วก็ TWI นะคะของ Armando ก็มีนะ นั่นแหละค่ะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะดิฉันขอฝากโปรโมชั่นไว้หน่อยนะคะโปรโมชั่นของตัวนี้นะเขามีโปรโมชั่นมาให้เลือกเยอะหลากหลายแน่นอนนะคะสำหรับสายลูกค้านะคะที่มีงบแบบว่าอยากออกเงินอยากใช้รถ ออกเงินน้อยๆที่สุดนะคะโปรโมชั่นที่ฉันเริ่มต้นดาวอยู่ที่ 69,000 บาทนะ 69,000 บาทหรือคุณลูกค้าเลือกรับเป็นส่วนลด 150,000หรือเลือกแต่งเนี่ยเป็นทรงเนี้ยที่คุณลูกค้าเห็นอยู่เนี่ยเป็นทรงเนี้ยทรงสุลต่านใช่ไหมคะดิฉัน ให้ชุดโหลด 2.0 ของ Profender เข้าไปอีกปีกนกปรับองศาพร้อมลูกหมากกันโคลงอีกนะให้เข้าไปอีกจ่ายเงินแค่ 399,000 บาทนะคะรับทรงนี้รับสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะเฉพาะรับสติกเกอร์นี่ก็โอ้ครึ่งแสนแล้วค่ะนะคะดิฉันก็ให้ไปรวมเบ็ดเสร็จนะคะทรงนี้สุลต่านนะ 399,000 บาท หรือคุณลูกค้าเลือกรับนะคะ เป็นส่วนลดนะคะอ่ะไม่ใช่ หรือคุณลูกค้าเลือกรับเป็นในส่วนของดอกเบี้ยนะคะ ดาวน์ 25%นะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.99 นะคะ 4 ปี 0.99 4 ปีนะคะ และก็วันนี้ดิฉันฝากช่อง YouTube Ford Rose Car ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ การติดตามภาพข่าวสารภาพโปรโมชั่นดีๆนะคะ คุณลูกค้าช่วยกดติดตามนะคะ และกดกระดิ่ง กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดให้แม่ค้าช่อง YouTube Ford Rose Car ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ